ซื้อไปแบบอีกสองกล่องใช่ปะ มีสิทธิ์ออกเว้ยเอามา ซื้อไปละ โหดเกิน <laughs> โหดเกิน คุ้มอยู่ เปิดทีละกล่องนะคะ มา เอาดิ เออ เอาดิ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้นะคะอยู่กับกล่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สกิน สาม ระดับ พร้อมแจ็คพอต เออ เราเห็นว่าลุ้นรับนะคะ สกินร้อยระดับระดับ Ultimate Legend Epic นะคะ สาม ระดับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย คือจะได้กล่องอะไร พิเศษลุ้นรับรางวัลแจ็คพอตสกินทั้ง สาม ระดับ เราคิดว่าเราได้ Epic แน่นอน หากมีครบแล้วจะได้รับคัมภีร์ขั้นสูงคือจะมีตัวเต็งมาเลยนะ ดู Ultimate พี่อยากได้สกินไอริมากนะคะ อ่ากดคลิกเข้าไปก็จะเจอกับเปิดเพื่อลุ้นรับแจ็คพอตสกิน สาม ระดับ กล่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สกิน Ultimate Legend หรือ Epic แจ็คพอตหรือสกิน Ultimate สามจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ Legend นะคะ สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ Epic แปดสิบหกจุดศูนย์ศูนย์ กล่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเปิดทีละหนึ่งกล่องเท่านั้นนะคะ มิฉะนั้นจะได้รับโอกาสได้เพชรก็จะมีแจ็คพอต คือถ้าได้แจ็คพอตนี่คือแบบกรี๊ดแตกนะคะ อ่า แล้วมี Ultimate เออ มาดิ Legend ได้ Epic แน่นอน จำกัดนะคะ ไอ ดี ละสี่ สี่กล่อง ถ้าสี่ซื้อสี่กล่องใช่ปะ เจ็ดร้อยเก้าสิบหก เออ เตรียมมาเลยนะคะ แปดร้อยบาท เออ อ่ะ กดซื้อไปก่อนนะคะ หนึ่งกล่องเอาให้แบบ เอาให้มันแบบพอกรุบกริบ อ่า พอกรุบกริบ อ่า กดยืนยันไป ก่อนที่จะแล้วก็มีกิจกรรมวันเด็กมากมาย ล็อกอินนะคะ ง่ายๆนะคะ แค่มาล็อกอินแล้วก็ทำภารกิจ เออ เอาดิ ก็ง่ายๆนะคะ สุขสวัสดีสวัสดีวันเด็กนะคะทุกคน มา มา มากดตรงคลัง ได้รับเมื่อเร็วๆนี้ เอาดิ เอาดิ ต้อง Ultimate แล้วปะ กดยืนยันไป ได้ Epic Epic เชียปะว่าละ ได้ Epic แน่นอน เออ กดเปิดไปนะคะ อ่า ได้นาตาย่า เออ เอาดิ เฮ้ย ได้นาตาย่าด้วย เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งนะคะ นี่ เฮ้ย เราเพิ่งยังแบบ ยัง เรายังเพิ่งคิดในใจอยู่เลยว่า เฮ้ย ไม่มีสกินแบบนาตาย่าสวยๆเลย <laughs> อ่ะ สวมใส่นะคะ กดเดี๋ยวตอนนี้กำลังโหลดโมเดล เออ เอาดี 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 เออ เอาแบบสวยนะเนี่ย สวยแบบ สวยแบบปังๆนะคะ สับๆ เดี๋ยวเราอยากรู้ว่าถ้าสุ่มอีกหนึ่งกล่องอ่ะจะได้อะไร อ่ะ ตอนนี้นะคะ กำลังจะเติมคูปองอีกละ อุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยน่ารักเด้อ นี่ อ่ะ เดี๋ยวเติมอีก เดี๋ยวเติมคูปองนะคะ เดี๋ยวซื้ออีกหนึ่งกล่องนะ วาร์ปมาแล้วนะคะ ตอนนี้ได้ทำการเติมคูปองเพิ่มละ เราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า ถ้าซื้อ อ่ะ เดี๋ยวเติมซื้อหนึ่งกล่อง จะได้อะไร อยากได้สกินไอริมาก โอ้ มาซื้ออีกหนึ่งกล่อง เฮ้ย ย่า เราจะกดเปิดตรงนี้ดีไหม แต่เราต้องแบบมีเทคนิค มีชั้นเชิง เออ <laughs> อ่ะ เราจะทำการเปิดกล่อง กล่องรูนไปก่อน นี่มา ปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็เปิดกล่องนี้ เออ เคล็ดลับวะ เคล็ดลับ เฮ้ย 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 เอาดิ เอ้ย ได้รีเจนว่ะ บัตเตอร์ไฟ เราคาดหวังอะไรอยู่นี่เฮีย เราคาดหวังอะไรอยู่เนี่ย แอสซัสซิน คลิปนี้นะคะ หมดไป สี่ร้อย คูปอง เจ็บว่า เจ็บว่า แล้วไม่มีฮีโร่บัตเตอร์ไฟด้วย นี่นะคะ อันนี้มันสามารถแลกอันนี้ได้ปะ ก็เออ ก็ได้อยู่ ก็ถือว่าไม่เลว สุ่มนะคะ สุ่มรุ้นดวง อ่า เอาโหลดนานจัง โมเดลมืดเลย เอ้า โหลดไม่เสร็จหรอ เราอยากดูไงว่า skin มันจะสวยขนาดไหนไงเนี่ย อ่า โมเดลไม่ขึ้นด้วย ถ้าเรานี้โมเดลจะขึ้นไหม เอ้า โมเดล อันนี้ อันนี้โมเดลขึ้น แล้วอันนี้ทำไมโมเดลไม่ขึ้น ปั่นแกง ปั่นแกงมาก เฮ้ยดู โอ้ย ประมาณนี้นะคะ เราคิดว่าถ้าสุ่มไปใช่ปะ สุ่มแบบ สุ่มสี่กล่องอะ ซื้อไปแบบอีกสองกล่องใช่ปะ มีสิทธิ์ออกเว้ย เอามา ซื้อมาละ โหดเกิน <laughs> โหดเกิน คุ้มอยู่แหละ เออ คุ้มอยู่ เปิดทีละกล่องนะคะ มา อีพิก โอ้ <laughs> อลิส อุ้ยได้ อุ้ยได้โปรไฟล์ด้วย ได้อุ้ยได้ เออ เอาดิ เออ เอาดิ กล่องสุดท้าย อีพิกอีกแล้ว โอ้ยไม่ ultimate หรือได้มูหลานว่ะ เฮ้ย แบบไม่ ultimate ให้เลย เจ็บมาก เดี๋ยวเราขอดู skin ก่อนนะ คลิปนี้ดูยืดเยื้อมาก epic เหมือนกัน อู้ เจ็บมาก ทำไม จี เอ็ม ทำกับเราแบบนี้ ได้ นอนอลิส เอ้ย ก็น่ารักอยู่ <laughs> ก็น่ารักอยู่ <laughs> ก็น่ารักอยู่ เออ assassin นะคะ มูหลาน skin มูหลานเรามีเยอะมาก แต่เราไม่ค่อยได้เล่น โอ้ย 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 ultimate ก็ให้กันไม่ได้อะ นี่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  เป็นแบบชุดนักเรียน ตอนนี้กำลังโหลดโมเดลนะคะ โอ้ย เจ็บว่ะ มันก็แบบมันเป็น skin แจกฟรีก็เยอะอยู่ไง บัตเตอร์ไฟอีกรอบนะคะ จะขึ้นไหม โอ้ยิงมาก เอฟเฟกต์ bug นะคะ เอ้ย โมเดลมัน bug ปะ ไม่ขึ้นอะไรเลย ดูรูปกันไปแล้วกันนะคะ คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะทุกคน รู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มเลย ไม่ <laughs> ค่อยคุ้มเลย สุ่มวันนี้ปิดท้ายแล้วกันมา คูปองมันเหลือ เฮ้ย ได้ ไม่ ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังนะคะ โอ้ ได้นี่อีกละ โอ้ย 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 สุ่มไป ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวัง โอ้ ได้เช่า โอ้ย มันเจ็บตรงนี้ที่หัวใจ เกลือมากค่ะ คิดว่าคุ้มไหม ใครไปสุ่มแล้วได้ Ultimate ก็คอมเมนต์บอกกันมาด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ หากใครชอบก็ช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ แล้วก็กด subscribe กันเยอะๆด้วยนะคะ เกลือ แล้วก็เจ็บมาก โอ้ย